นี่เป็นสายเลยพี่น้อง นี่เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะ นี่ทุกคน พูดสิเนี่ย อันนี้น่าจะเอาได้
นี่เอาได้อยู่
เอาได้ เลือกเอา สาวพิจิตรเอ้ย
ทุกคนค่ะ
กำลังเล่นเลย ถ้ากำลังเล่น เจ้าดู เก็บกองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อย แท้แดน พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง MADAM HED MUSHROOM มาพร้อมกับเหลืองอุยหุยเต็มป่าทุกคน เบิ่งนี่ เบิ่งบักใหญ่หนึ่งพี่นะ หมู่เจ้า หมู่เจ้า หมู่เจ้าเห็นหยังบ่พุ้นน่ะ เห็ดเด้อค่ะเด้อ ทองคำ ทองคำ เปลวทองคำ มาดาม เบิ่งติล่ะ เห็นบ่ เหลืองเออเฮออยู่พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นสาย เป็นอันนี้ไปยังสิแหม หายกว่าสายฝนแหม ป๊าดติโท บักโม่บักแตง หมู่เจ้าเอ้ย สุดยอดอีหลี แนมไปตรงไหนก็เจอแต่เห็ดแบบเหลืองเป็นเวิ้งใหญ่งามคักพี่น้อง โอ้ย ไป เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้ะ นี่เป็นสายเลยพี่น้อง นี่เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะ นี่ทุกคน พู้นสาวพิจิตร เรากำลังแบบตะลึงนี่ ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยบ่ได้เว้าเป็นเด้อนี่ ดอกใหญ่มาก แต่ว่าเพียงแต่ว่า มันก็โดนแบบ โดนอันนี้คักนะแหม่ เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ นี่คือเสียหมดเลยเนาะ อันนั้นยังไม่เสียนะ สาวพิจิตรเอาได้อยู่
นี่ค่ะ เบิ่งเด้อ มันก็
โอ้ย ข่อย
ทากกินเบิ่ง
ข่อยอยากพรีเซนต์สองดอกนี่แห้ง ดูนะ นี่ ดู ดู ดูทุกคน เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะ ป๊าด นี่ โอ้ย ขาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง นี่คือ เนี่ยคือทากเรากินแล้วเราขี้ใส่ไว้เลยนี่ ทาก ขี้ทาก
นี่จ้ะทุกคนค่ะ
เก็บ เก็บ สาวพิจิตร
น้องแพทย์คุณจะไปเท่านั้นแหละ
นี่ นี่ เอา เอาเก็บ
นี่ค่ะ
เก็บ
เดี๋ยวจะพลิกให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวจะว่ามันแข็ว คือบ่เก็บให้เบิ่ง มันเละค่ะ เบิ่งเด้อ
อยากเอาเนาะ นั่นไหม แต่มันเละ มันเละ เอาไม่ได้ค่ะ
เอาเก็บมันไว้นี่นะเนาะ
เลือกเอา
พลิกให้เบิ่งไว้แล้วเด้อ เดี๋ยวจิคันแข้ว เพราะว่าเวลาเฮาเบิ่งนี่มันจิคันแข้วเด้อพี่น้อง
นี่ อันนี้คือเละแล้วนะคะเนี่ย
เก็บปฏิวัติแต่มันเละ มันเละ
นี่ โอ้ย เสียดายพี่น้องเอ้ย ดูสิเนี่ย เนี่ย อันนี้น่าจะเอาได้
นี่เอาได้อยู่
เอาได้ เลือกเอา สาวพิจิตรเอ้ย
ทุกคนค่ะ
ข่อยมาสายเกินไปซื่อๆดอก
อาทิตย์ที่แล้วกำลังดี
กำลังดี แม่น
จ้ะ
อุ้ย อาทิตย์ที่แล้วไปหม่องอื่นซะแหละ นี่ ปีหน้านี่สิบ่พลาดเลย สิจำไว้ มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องมาตอนไหน แต่ว่าทุกปีก็บ่ได้ขึ้นหลายปานนี้เด้ หรือว่ามาตอนเรามาแบบทุกปีเฮามาตอนที่แบบว่ามันวายแล้วก็บ่จัก
กำลังขึ้นเลยจ้ะ กำลังขึ้น
นี่ เก็บออกก่อน โตทากนี่ กำลังเล่นเลย ทากกำลังเล่น เจ้าดู เก็บกองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาตะกร้ามา เดี๋ยวค่อยจัดเนาะ เพราะว่าหยังมันหล่น
อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้
นี่เบิ่งติล่ะ
จะเอาเลือกเอาดอกงาม นี่ สวยเลือกได้ทั้งสิ้นแหละค่ะถ้ามันมีหลายเฮาก็เลือก
มันเละเนี่ย เอาตัวนี้
นี่ ถ้ามันมีหน่อย เก็บมาหมดแหละ
<laughs> บ่ นี่เบิ่ง อุ้ย ดอกไง เสียดายมากเลย
สวยมาก
แต่ตรงนี้น่าจะเอาได้
สวีเดนก็เพราะสวีเดน เดนมาร์กก็เพราะเดนมาร์กได้กับปี
ไว้
หลายอีหลี
ปีนี้เดนมาร์กส่งเข้าประกวดเห็ดหลายเด้อ เพียงแต่ว่ามันเก็บบ่ได้ซื่อๆ นี่ อู้ ดูดอกนี้นี่ อยากได้จังซี่ทั้งเบิดนี่แหม เนี่ย อยากได้อย่างนี้ทั้งหมดเนี่ย โอ้ย งามค่ะ พี่น้องเนาะ เนี่ย อาทิตย์ที่แล้วน่าจะมาเจอแบบนี้นะ ถ้ามานะ เนาะ อ่านแพทไป อัน แมนไปพุ่น บ่ มาอีกป่าหนึ่ง มาไม่ถึง มันไกล
เดี๋ยวเก็บกองไว้เด้อ
แม่นจ้ะ เก็บกองไว้ เดี๋ยวค่อยมาเล็มเอา เยอะและสวยมาก แบบหลายหลายเห็ดนะ ยังถ่ายให้เบิ่งพันเดี๋ยวเบิด เดี๋ยวถ่ายให้ดูตรงสาวพิจิตรด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิว่ามันไซคือว่าหลายๆ พุ่นนะ มันเยอะจริงๆ พุ่น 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 ยาวไปยันนู่นนะคะ ทุกคน ให้ชมก่อนพุ่นนะ ยาวไปยันนู่นเลย นี่ นี่ อุ๊ย ตรงนี้สวยนะสาวพิจิตรเนี่ย
แม่มันสวยอยู่นะเนี่ย
นี่ นี่ สวย
ยุงก็กัดพี่ว่ะ
สวย นี่ เนี่ย พุ่นนะ ยาวไปยันนู่นเลย
คู่เหมือนไม่มีนะคะ
ไม่มี
บ่มีคู่เหมือนเด้อ บ่มีคู่เหมือนเด้อ
บ่มีดอก
บ่ต้องย้าน ไม่มีไซยาไนด์นะคะ มันมีแต่สไนด์นะคะ
เก็บเลยค่ะ นี่ มาอยู่สองคนแบ่งกันพี่น้อง นี่ นี่ ถ้ามาดามมาผู้เดียวนี่ หาบออกจากป่าบ่ไหวเลยนี่ ดีนะที่สาวพิจิตรมาเป็นเพื่อน สาวพิจิตรอย่าว่าแต่อันพ่อใหญ่งอแง โอลิเวอร์ถ้าเห็นเก็บหลายๆ ลาวก็ว่าคือกัน แต่ว่าลาวก็ขัด ลาวขัดแพทบ่ค่อยได้ เพราะว่าอะไร การทำคลิปมันก็ต้องเก็บเห็ดจุกๆ เนาะ นี่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ พู้น นี่ นี่
เห็นบ่ หลายๆ คลิปกันมันบ่อันนั้นอีหลี มันก็บ่ค่อยมีจ้ะ ถ้ามากับน้องแพทนี่บ่พลาดจักคลิปเลยจ้ะ ไม่พลาดเลยนะคะ
เก็บกองไว้ เดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่นะคะ เดี๋ยวเลือกอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน แต่อันนี้เละมากก็ไม่เอาละ มันเละคัก เฮาก็บ่เอา นี่ โอ้ย น่าเสียดายจริงๆ พี่น้อง มันเละตุ่มเปะเบิดแล้วล่ะนี่ เละเบิดแล้วนะคะ
ม่วนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดนี่ มันสิเงียบ ได้ยินแต่เสียงของตัวเองนี่แหละ
จะได้ยินเสียงลมกับเสียงเรา
นี่ค่ะ มีแต่เสียงลมกับเสียงเรานะคะ
ถ้าเข้าป่าน่ะ
มีแต่เสียงตัวเองนะคะ
จะได้ยินแต่เสียงตัวเองกับลม บางทีกับสายฝน เห็นบ่ ทากเพิ่นกำลังขึ้นกินนี่ เก็บกองไว้ก่อนนะคะทุกคน นี่ สิพากันเก็บกองไว้ เดี๋ยวค่อยเอากระต่ามาเก็บเอา เสียดายกลุ่มนี้มากเนาะ สาวพิจิตรน่ะ มันเอาบ่ได้น่ะนะ เสียดาย
หมดเลยเห็นไหม นี่มันได้อีกดอกนะ
ได้ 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 นี่ ได้หลายดอกตรงนั้นก็ได้ ได้หลายดอกอยู่ เดี๋ยวกระตามาจัดใส่ที่หลัง เอาไปเบิดอยู่ดอก เราสวยเลือกได้ เนี่ยถ้าบ่ว่าบ่งามเนี่ยโอ้ยต้องกลับไปที่รถนะ ไปเอาของมาใส่อีก เพราะว่าไม่งั้นไม่พอ ที่ใส่ไม่พอ
เยอะมากเลยนะคะ
โอ้ยมดก็เยอะเด้อ
มดก็เยอะระวังเด้อมดคัน นี่ค่ะ เบิ่งคุณ เห็นบ่เดี๋ยวให้น้องแพทเก็บน้องมันมา
เก็บมาเลยมาชนกัน
เดี๋ยวพี่ไปเอาตาก่อนมันหลายแฮงนี่จ้ะเดี๋ยวไปเอากระตากันเด้อพี่น้องจ้ะ
นี่มันก็เอาไม่ค่อยได้แล้วแหละมัน
สาวพิจิตรกับน้องแพทเก็บกองกันไว้
เลือกเอา เก็บออกจากมด ตรงนั้นเอาไม่ได้แล้วนั่นมองหามันเละแล้วล่ะพี่น้อง
สาวพิจิตรเก็บกองไว้เด้อจ้ะเดี๋ยวไปเอาตาเพิ่งพังเก็บกองไว้พี่น้องเลยนี่จ้ะเก็บกองไว้เห็นบ่เก็บกองไว้
เอาได้ไหมเนี่ย ดูดิพอเอาได้บ่อันนี้น่าจะอู้เอาได้อยู่
เก็บกองไว้เห็นไหม
ตรงนี้เอาได้อยู่
กองไว้เห็นไหมเดี๋ยวเอาตามันไล่เก็บมันก็กองมันก่อน
นี่เบิ่งติล่ะพี่น้อง น่าเสียดายมากเนาะนี่เสียดายเฮ็ดพี่น้องขอยอยากให้เด้ นี่จ้ะ มา เรามาเก็บเห็ดใส่ตะกร้ากันนะคะทุกคน นี่ เก็บเห็ดใส่ตะกร้ากัน <laughs> มันสวยใช่ไหม
ค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็เหลืองอลามอยู่ข้างหลังสาวพิจิตรนะจ๊ะก็ขอบคุณทุกๆทุกคนด้วยจ้า ที่ติดตามสาวพิจิตร Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวพิจิตรนะเด้อพี่น้องเด้อบึงเนี่ยจ้ะก็นี่แหละ
เละ
เยอะๆเต็มจุกๆนะคะ
เละอันนี้ไม่เอา มันเละ
เห็ดจุกๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวพิจิตรนะเด้อ
นี่เลือกเอาสวยๆ
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า
นี่
โอ้ยนี่ครับมันเอาไปบ่หมด
เลือกเอาเลือกเอา เลือกเอา นี่แป้ก็เลือกเอา เลือกเอาแต่สวยๆ สงสารเห็ด กระตาก็เอามาหน่วยหน่อยโพด จัดสวยๆ
โอ้ยอันนี้ค่ะ
เก็บใส่
มันหลายแฮง
มันหลาย มันสวยนะ เก็บเอา
มันเยอะอะ
ไปเก็บใส่ ของตะกร้าสาวพิจิตรมาจะเก็บช่วย
มันเยอะน้องแพท ดูสิเนี่ย
เอากระตามา อ่ะ มันไม่เอา ไม่เอา มันไม่สวย
ไม่เอา มันไม่
ไม่เอา มันไม่สวย
ไป
มา เอากระตาพี่พึ่งมาจะเก็บใส่ กระตาพี่พึ่งยังมีที่ไอ้นี่อยู่มา
ที่บรรจุอยู่
นี่ เก็บใส่
ใส่ นี่จ้ะ ทุกคนค่ะ
สวยๆ นี่ อุ้ย เห็ดสวยอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าอะไร ไม่ได้ เสียดายของ
เวลาบ่มีนะ คิดถึงเวลาที่มันไม่มี นี่ดู
ใส่ตา
ดอกสวยๆ ไม่เอาได้ไง
ใส่ตา ใส่ตา
นี่ นี่ อุ้ย ตำน้ำพริกเนาะ อร่อย
ไป อันอีกกลุ่ม อันนั้นมันเอาบ่ได้เด้อนะ มัน
ไม่เอาไม่ได้ เอาไม่ได้
ที่เขาเก็บไว้พุ่นกองพุ่น ไป
ไปเอาที่เราเก็บไว้
เอาตัวหนอนออก
นี่สาวพิจิตรแล้วเก็บกองไว้พี่น้อง เก็บซอยลาว เพราะว่าตะกร้ามาดามนี่ล้นแล้ว
เต็มแล้ว
ล้นแล้วจ้ะ มา เอาตะกร้ามาค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาดอกงามๆ ก่อน เอาตาไว้ระหว่างกลาง นี่ เอาไป
นี่
นี่จ้า
นี่ อุ้ย สวยนะนี่
ดอกมันสวยนะเนี่ย
สวย สวย แข็งแข็ง ดอกสวยมากเลย นี่ เห็ดสวยว่าสัน
เดี๋ยวจะไปตัดขา
นี่อีกพี่น้อง อุ้ย ข่อยลกให้เจ้าเบิ่งเด้อนี่ แต่ก็พอเล็มเอาได้อยู่นี่ เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ เก็บกองไว้ นี่ ดอกอวบๆ ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เนี่ย อันนี้คืออวบ นี่ นี่ โอ้ย เสียดายเนาะพี่น้องจ๋า มันเอาบ่ได้ มันเอาบ่ได้ เอาแต่ดอกงามๆ กันแล้วกัน นี่จ้ะ พี่อีก เสียดายไหมทุกคน เสียดายมาก ปีหน้านี่สิบ่ให้พลาดเลย ปีหน้านี่เจ้าบ่ได้ลอยนวลอยู่แบบนี้ดอก ข่อยสิมาเก็บเจ้าตั้งแต่เจ้าเป็นเบี้ยอยู่พุ้นปีหน้า เสียหมดเลย นี่จ้าทุกคนนะคะ มีจุดนี้อีกจุดหนึ่ง นี่ก็สวย พอสวยๆ อยู่จ้ะ นี่ก็พอเอาได้อยู่เนาะ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวให้สาวพิจิตรเอากระตามาเก็บใส่ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมาดามนี่ล่ะสิหอบไป อย่าให้ลาวย่างมาเถอะ มันไม่เยอะ ถ้ามันเยอะๆ ถึงให้แกมาถ่ายด้วยเนาะ นี่ เดี๋ยวมาดามถือไปเอง ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก นิดเดียว เราจะออกแล้วเนี่ย เสียดาย ดูดิ ที่ถอนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งดอก <laughs> ดอกใหญ่ แต่มันเละ มันพุ้นปะเนี่ย ว่าพูดถึงว่าเห็ดเฮาบ่อึดบ่อยาก เฮาก็อย่าเอาเถอะเนาะ โอ้ย นี่ เอาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเห็นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนั้นเลยนะคะ นี่เห็นบ่จ๊ะ มันบ่สวยไหม นี่ทากแล้วก็นอนเฝ้าอยู่นี่ ทากนอนเฝ้าเลยนะคะ เนี่ย เห็นบ่ นี่ ให้เขากินไปเถอะเนาะ เหลือเอาแต่ดอกงามๆกันละกัน เห็ดมันเยอะพี่น้อง นี่ ปีหน้าแพทสิบ่ให้พลาดเลย สิบ่ให้แบบ เห็ดสวยๆ จะไม่ให้เป็นสภาพนี้เลย คอยดูเด้อพี่น้อง เนาะ ปีหน้าสิบ่ให้เห็ดออกสภาพนี้เลย นี่หมู่เจ้าเบิ่งต้นดอกนี่นะจะเอาได้อยู่ ดอกนี้เอาได้อยู่จ้ะ นี่สวยๆอยู่ สาวพิจิตรแล้วคือนานมาเถอะเพิ่นนี่ มาดามฟาดแล้วเด้อ สาวพิจิตรเอ้ย เดี๋ยวให้เรามาถ่ายทีหลังเอาก็ได้ เราบ่ค่อยเก็บปานใดดอก เสียหมดเลย เห็ดน่ะ นี่ เอาดอกสวยๆเขาเนาะ พี่น้องเจ้าเบิ่ง มาดามเอาแต่สวยๆ นี่ เหลือไว้ให้น้องท่ากินเนาะ เหลือไว้ให้เพิ่นกินนำ เลือกเอาแต่สวยๆจ้า แล้วว่าหยัง แม่นหยังคะ ฮะ เก็บเลย เก็บเลย เดี๋ยวแพทเก็บตรงนี้ค่ะ ขอโทษด้วยพี่น้อง มาดามเสียงดัง เออ ให้เราเก็บหม่องพุ้น เฮาก็เก็บหม่องนี้ไป นี่เบิ่งติล่ะ ทากแล้วนอน แล้วนอนเฝ้าเลยเด้ โอ้ อันนี้สวยสวย เอาได้ เอาได้ เอาได้อยู่จ้ะ สวยสวย เก็บเลย สาวพิจิตรเอ้ย บ่แม่นเจ้าเก็บขี้เก่าเด้ เฮาเก็บมานั่นบ่ <laughs> มีอยู่เด้อนี่เพิ่นว่า มีก็เก็บ ข้อยก็เก็บหม่องนี้แหละ เก็บไปนำกันนี่แหละ เสียดายเห็ดเนาะพี่น้อง คือมันเละหมดเลยอ่ะเนี่ย ดูสิ ถาก เละเพราะหยัง เพราะถาก บ่ได้เละเพราะหยัง เพราะถาก สวยกันยังอยู่ มาเล็มเก็บตรงนี้นี่ เล็มเอา เล็มเอา มันก็พอเอาได้อยู่นั่นล่ะ ดอกนี้เอาได้อยู่เนาะ นี่ เอาดอก โอ้